น่ะ ใจทอด นั่นน้ำแบบนี้
อ๋อน้ำแบบนี้เหลือเฟือเลยครับ
ก็
ตัวนี้มาใช้ได้ตามสบายเลย
ก็
น้ำตรงนี้สวยมากเลย
สาธุสาธุ
เนี่ยมันใช้เกษตรได้สบายเลยเนี่ย
อยู่ภาคเหนือสุดยอด
โอ้ น้ำเยอะจริงๆ
เออ มันมัน ต่อ ต่อต่อต่อไปแล้วก็ ว่า
โอ้ แบ่งแบ่งไปให้สองห้องยังน้อยก็ไม่ได้เนาะ โอ้น้ำเยอะจริงๆครับโอ้นี่เนี่ย
เอาลบเอามาเลย
โอ้ โอ้ อันนี้โอ้น้ำเยอะเนี่ยเนี่ย
โอ้ยอ้วนเอ้ย <laughs> หนาวพักกับมึง ใช่จะบอก
รอ ลูกหลาน
สะใจเลยครับโบนี่ <laughs> เอาไปเรียกเครื่องซะไปเรียกเครื่อง
แต่ว่าการช่างมัน
ล้างแท่นเครื่องด้วยล้างแท่นเครื่องด้วย
การช่าง
โอ้
คุณตำรวจ
เออ
มันมันแข็งแล้วนะกดมันกดไม่ลงนะครับ
เดี๋ยวนั่งไปเตี้ยน้องมันเจียงอะไรเนาะ
ถ้าเป่าออกมาน้ำมันจะไหลอย่างนี้ตลอด
ไอ้ที่บ้านเมื่อกี้มันไม่ได้เยอะขนาดนี้นะ
จะแตกนะครับถ้าเป่าออกมาน้ำมันจะปุดมันอะไรเนี่ยกันมันมันหนา
มันมันก็มัน
เป่าออกมาครับ
มันมันใส่ไป